เมื่อก่อนรัฐบาลบอกว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับแต่ตอนนี้ประชาชนเห็นสภาพแล้วต้องบอกว่าประชาชนจำเป็นต้องทิ้งรัฐบาลไว้ข้างหลังครับเพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยรอไม่ได้โครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลเคยคุยเคยอวดนะครับว่าประชาชนเข้าร่วมมากช่วยได้เยอะวันนี้กลายเป็นคนละเสี้ยวหรือคนละนิดนะครับคือน้อยมากคนเข้าร่วมคนได้ประโยชน์ก็น้อยร้านค้าที่เข้าร่วมก็มีปัญหานี่มันสะท้อนสภาพว่าใกล้ๆนี้รัฐบาลอยู่ในสภาพเหมือนกับการคล้ายๆจะคายฟันยางทั้งที่ปัญหาเนี่ยมันมารออยู่หน้าประตูบ้านวิกฤตราคาพลังงานที่พาเหรดขึ้นราคาไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าแก๊สค่าไฟฟ้าถึงขั้นต้องประกาศตามหารัฐมนตรีพลังงานนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเราเสนอท่านยังพอคอยมาตอบบ้างว่าทำแบบที่เพื่อไทยเสนอไม่ได้เพราะหนึ่ง สอง สามหลังๆเนี่ยไม่รู้ท่านไม่ฟังหรือว่าท่านก็เตรียมตัวสละเรืออีกเหมือนกันเพราะเราเห็นนะครับว่าบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้ไม่ได้ลุ้นนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จะรอดหรือไม่รอดเขาก้าวข้ามพลเอกประยุทธ์ไปแล้วครับแต่อยู่ในสภาพที่เหมือนเรือกำลังจะจมไม่น่าเชื่อนะครับเมื่อก่อนมีวาทกรรมว่าลงเรือแปะต้องตามใจแปะวันนี้เรือเหล็กที่เคยแข็งแกร่งในอดีตกลายเป็นเรือที่กำลังจมดิ่งลงไปใต้ก้นทะเลคือที่สะท้อนปัญหาให้ได้เห็นเนี่ยนะครับมันยังพอมีช่องว่างยังมีเวลาแม้จะเหลืออยู่น้อยนิดก็ตามแต่ถ้าจะแก้ยังพอแก้ได้ครับโดยการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางแต่ในห่วงเวลาที่เหลือถ้าดูแล้วแก้ไม่ได้ดูแล้วจนปัญญาท่านก็ต้องลาออกครับ